กทั่วสงสาร สมบัติเหล่านี้มันไม่ได้อดนะในเมืองไหนก็ตามเช่นเมืองไทยเรานี้อดอยากที่ไหนแต่ทำไมความสุขจึงอดอยากเอานักหนาขาดแคลนมากในเมืองไทยเราซึ่งเมืองสมบูรณ์ด้วยวัตถุสิ่งนี้คู่ซึ่งควรจะ ส่งเสริมคนให้มีความสุขทำไมกลับกลายเป็นฟืนเป็นไฟเผากันทั่วโลกดินแดน ไปที่ไหนมีแต่ความทุกข์เดือดร้อนกันหมดนี่คือการไม่ปฏิบัติตัว เอาแต่สิ่งภายนอกเข้ามาปนปือปนปือมันปนปือหาอะไร มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนได้มาแล้วมันดิ้นอีกมันจะเอาอีกเอาอีกนั่นแหละความโลภฟังสิมันพอเมื่อไหร่ความโลภไม่เคยพอเอาได้มาสิพอได้มาปั๊บนี่เรียกว่าเสริมไฟแล้วเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มอีกถ้าเป็นธรรมแล้วได้ว่าขนาดนี้พอแล้วนั่นเห็นไหมธรรม ท่านตัดปุ๊บตัดปุ๊บเมื่อพอแล้วก็ไม่ดีดไม่ดีดก็เป็นสุขเท่านั้นเองนั่น ที่เราเรียกว่าธรรม ฆราวาสก็ต่างคนต่างปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองให้เป็น คนดีในครอบครัว